นี้คือใบนำทางก่อนที่เราจะจุดอะไรทั้งหลายแหละเราต้องจุดใบนำทางก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ไม่งั้นจะไม่ถึง
ห้าสามนะคะ นี่ยำผักกูดของโปรดเราค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเชงเม้งกันนะคะ ปกติที่บ้านจะเชงเม้งเป็นประจำทุกปีนะคะ นี่เป็นญาติของฝั่งพ่อนะฟิลลี่ฟิลลี่จะมาเชงเม้งครั้งแรก ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นเหรอ สวัสดีทุกคนหรือยัง ต้องสวัสดี อาอึ้มอากงเจ๊เจี๊ยบสวัสดีค่ะ ฟิลลี่สวัสดีป้าเจี๊ยบเร็ว
สวัสดีค่ะ
นี่นี่หลุมเรานะคะ
ที่ซื้อชุดคิตตี้ให้ไง
แม่แม่ใช่ยังใส่อยู่เลย แต่ครับแล้วใส่แบบครับอามาแล้วเจ๊สวัสดีค่ะ
อ่าจริงเหรอ
ดีค่ะ ยูทูบคนดัง ยูทูบคนดังยูทูบคนดังเออสวัสดี
ฟิลลี่สวัสดี สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ เอ้ยสวัสดีค่ะมาจ้า
โอ้ยโตขึ้นเยอะเลยเว้ย
เจมป้าสวัสดีค่ะ แตงกวา
อยากมาหาน้อง
โอ้นี่ไง นี่ไงเจอน้องแล้ว
Will auch mal einen Stern neben die.
อ่ะลงไหมลงมาลงมา
น้องฟินลี่เขาเป็นดาราแล้ว
ฟิลลี่ลงได้ลูกตรงนี้ไม่เป็นไร
มันเปียก
เปียกไม่กล้ายืน ลงมาก่อน ลงมาก่อน นี่ฟิลลี่สวัสดีนะโอ สวัสดีนะโอนะโอเป็น เอฟ ซี ด้วยเรา
Already on.
เอาเลยดีนะ ดิฉันซื้อบ้านสามชั้นมาให้อากงนะคะ นี่ดูมีโฉนดที่ดินด้วยค่ะ บ้าน บอกซื้อหลังใหญ่สุดนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำนี่ เดี๋ยวจะเผาไปให้อากง ไหนกระดาษสี
มานี่มาตรงนี้
ไปไปเอากระดาษสีแจก
กระดาษสีไปไปเอา
ไป นี่นี่เอานี้มา อ่ะฮันนี่ can you
เอามาเลยค่ะลูกค่ะ
Hold the camera.
yeah just มาฟิลลี่มากับมามีมาไปเข้าไป เออ เอออย่าเหยียบอย่าเหยียบอากงนะ อ่ะ เอาเด็กๆขึ้นไปหน่อยขึ้นไปนิดนึงลูก
มามา ชื่ออะไรนะ
ขึ้นมานิดนึง
เอาอีก็ดีใจไง
มันตาใช่ไหมคะขยับมาค่ะอ่ะ
อ่ะ อ่ะฟิลลี่วางอย่างนี้ลูก
สัญญาเธอเธออย่างนี้
วาง วางอย่างนี้
ขึ้นอย่างนี้แล้วก็สลับ
อ้าวแต่ถ้าไม่อยู่ก็ทงปักไปเลยนะ
เออ อ่ะ อ่ะ
เอาหยิบธงมาไปหยิบธงมา
เอาฟิลลี่วางแบบนี้ไปเอาวาง
ไปหยิบ
You wanna do too?
No, no.
ป้าเจี๊ยบ
ปัก ปักลงไป ปักอย่างนี้ อ่า
เอาฟิลลี่ปากสิลูก
ปักตรงนี้ อ่ะ
ยังยังไม่รู้
ทำ
ยังไม่รู้นะคะ เด็กยังทำไม่เป็น ฟิลลี่ดูพี่เขาทำตัวแข็ง
อ่าทงปักไปเลย
อ่ะป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบช่วย เอาฟิลลี่มีอยู่ในมือฟิลลี่ทำไม่ได้ อ่ะให้ป้าเจี๊ยบช่วย
แขน ตักอย่างนี้
เจี๊ยบเอากระดาษปูก่อนนะ
ปูแล้ว
กระดาษปูแล้ว
หนึ่งสองสาม
อันเหรอโดนอะไรหมดเหรอ เอามาทาอีกไหม
เอาทำทำอันนี้ดีกว่า ทำอันนี้ดีกว่านี่มันง่าย อันนี้มันแข็ง เอาฟิลลี่วางฟิลลี่วาง
เอาวางสิวาง
ฟิลลี่เอาสีเหลือง เอาวาง วาง แล้วเข้ามาใกล้ๆ เอาไปเอาไปไม่เป็นไร
อ่ะแตงกวาเอาอีกไหมอ่ะ อ่ะให้เด็กๆทำ อ่ะ
เอาวางเลยเอาวางเลยไม่เป็นไรวางวางกระดาษ ฟิลลี่วางกระดาษ
วางสิลูก
ฟิลลี่วางกระดาษ
วางลงไปฟิลลี่นั่งลงไป ฟิลลี่นั่งลงไปลูกนั่งลงไป ฟิลลี่นั่งลงไปสิลูกเออเก่งมากไม่เอาธงปักอะเอาธงปักไหม
มันแข็ง
เออมันแข็งปักไม่ได้
มันแข็งเอาถือไว้ก็ได้ถือไว้สวยๆถือไว้ก่อน
นี่ดูพี่ๆเขาทำสิ
โอ้ยแรงเยอะนะ
เก่งจังเลยเก่งจังเลย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี่เก่ง
มันแข็ง
อ่ะช่วยตาตาแต่งแล้วช่วยตาตา
เออเชอรี่เอานั้นให้ฟิลลี่โปรย
อ่ะ เออเออฟิลลี่เอานี่โปรย
ฟิลลี่โปรยอันนี้ดีกว่า
ฟิลลี่โปรยอันนี้เร็ว นี่
ฟิลลี่ทำอันนี้นะ
ก่อนนะพี่พี่ปักธงก่อนลูกเร็วฟิลลี่
ฟิลลี่อย่างนี้นี่นี่
ฟิลลี่ชอบโปรย glitter
ไหมโอเค เอามานี่มา
เอาฟิลลี่ฟิลลี่ <laughs> อ่าโปรยมาไกล
ถามฟิลลี่นี่สนุกกว่าฮาโลวีนป่ะ เอาหิน เนี่ยตรงนี้วางได้เลย
ก็ยังแข็งอะนะ
เอาหินปิดเลย
ๆที่แตงดูยุงด้วยนะเดี๋ยวยุง
เออฟิลลี่โปรยไปทางนู้น
นี่นะคะ ญาติญาตินะคะ แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ไปปักตรงนู้นเลยที่ที่ว่างๆตรงนู้น
ใหญ่นะคะ หน้าที่ติดประทัดทุกปีค่ะ
วางระเบิด
มือวางระเบิด
แผ่นเหนือเย็บเย็บเนี่ยตรงเนี้ย นี่ข้างหน้าเนี่ยยังว่างๆอยู่นะ
จ้าจ้าเนี่ยสัญญาไปทำให้เต็ม
เฮ้ยโปรยโปรยตรงไหนแตงกวา โปรยตรงนี้โปรยตรงนี้
เออ
โห วันนี้ใครเอาซูชิซาชิมิมาด้วยอ่ะ นี่นะคะ ของไหว้ ยายนั่งสบายเลยนะคะ ไม่ขึ้นไปแปะเหรอคะ อันนั้นก็คือคุณปู่นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นคุณย่านะคะ อาม่าอันนี้อาม่า ตรงนี้เป็นอาม่า
ตรงนี้หนึ่ง
อะไรอุ้ย อันนั้นอาม่าใครไม่รู้
สาม
สนุกไหมคะ ฟิลลี่สนุกไหมคะ สนุกอะ อ๋อฟิลลี่ทำสวยเลย อืม อ๋อ
ปัดมือสะบัดสะบัดปัดมือปัดมือเดี๋ยวไปล้างมือนะ
ป้าเจ๊งทำแล้วมามีต้องทำขึ้น
Uh, what do you think about this ceremony?
Mm, I never saw it before.
Uh-huh.
For me, everything new.
Okay. ประสบการณ์ครั้งแรกค่ะ
So different to Europe.
พาสามีฝรั่งมาเชงเม้งนะคะ Which day it depend it depend on the family, but they we have the period like uh, from early of uh, April or end of March, something like that.
Is it also depend?
It's depend on the family which day they convenience most. Mm.
โอ้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มารับ
ทำไมบางคนตักสอง สามอ่าสาม
มาหนูมา
อ่ะโอ้ค่อยๆรับลงไปทีละคน
เอาคนไหนลงก่อนเอาคนที่ไม่ลง
ค่อยๆนะ โอ้อุ้มไหวหรือเปล่า
มามามา
เอาคนนี้อีกคนนึงพี่แตง
สวย
พี่แตงคนนี้อีกคนคนนี้อีกคนพี่แตง
หนู มามาลูกไป เร็ว กลับไปเจี๊ยบเลย เร็ว ตรงนี้สามตรงนี้สองไป เอาเจี๊ยบ สามสามเจ้าที่ก่อนสามสองเอา
หนูว่าเจ้าที่
เอาไอ้ เอาแล้วเหรอมานี่มานี่
ด้านหน้าเหรอ
ยุงแมงวันยุงไอ้แมงวัน
เก็บข้องได้เลยดู
ป๋าแล้วมันจะจุดได้เหรอน้ำเนี่ย
เอาเอาตรง
ข้างบนเนี่ย
จุดตรงนี้เลยเออตรงตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เออดี
อ่ะ
มันเปียกวันนี้
น้ำเต็มเลย
โอ้โหยุงยุงเอาแมงวัน
แมงวันแมงวัน
เก็บที่เจ้าที่ด้วยที่เจ้าที่ก็เผาได้ นี่คือใบนำทางก่อนที่เราจะจุดอะไรทั้งหลายแหละเราต้องจุดใบนำทางก่อน
โอเคค่ะ
ไม่งั้นจะไม่ถึงผู้ล่วงลับ
อ๋อ โอเคเพิ่งรู้เพิ่งรู้
พอเราจุดใบนำทางเสร็จนี่เราก็เผา
ใบใบน้ำเงิน
อ่า
ใช่
อ่ะเอาเอาใส่ลงไปลูก
ไปอยู่ไปอยู่ใต้ลมอ่ะไอ้อยู่เหนือลม
โอ๊ยไม่อย่าเข้าไปแสบตา อย่าเข้าไปเยอะแสบตา
เรือจะหมดแล้ว
เอ้ย
เออนั่นแหละแค่นั้นแหละซิลลี่ไม่ไหว
เออแสบตาไปเออเออแสบตาแสบตาไม่ได้อยู่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวท่านนี้
ใช้ลงอะไรเยอะ จริงเหรอ
โอ้ยก็ว่าดีกว่านะ
เออเอาเอาทองหนุนไว้ก่อน
เอามาค่ะมาค่ะมาค่ะ มาค่ะ
ขอคอนโดนะคะ
ค่ะมาค่ะ
ส่งคอนโดไปค่ะ
ขอให้ได้บ้านทุกคนกันทั่วหน้าค่ะ
เดี๋ยวเราส่งรถเบนซ์ไปด้วยนะ โอ้เหลือของไว้อาม่าอีกอ่ะ
เขาเอาเอากองอาม่าไม่กระเป๋าเดียวกันเหรอคนละกระเป๋าเหรอ
เอารถเบนซ์ให้อาม่ารถเบนซ์ให้อาม่า
พี่ต้องถ่ายให้รูปนึงได้ไหม มามามา อันนี้นะคะพี่เจี๊ยบนะคะ ลูกพี่ลูกน้อง อันนี้เป็นพิธีการอะไรคะ
ปิดจบงาน
จบงานจบงาน
ใช่ค่ะ
อ่า
ผู้ใหญ่บอกว่าให้เอาสับปะรดมาสับแล้วก็ลงไปที่ หลุมค่ะ
เพื่อทำอะไรคะ
เพื่ออะไรเดี๋ยวต้องไปถามผู้ใหญ่อี
โอเค
กรอบ
เราก็เป็นพิธีการที่เราสืบทอดต่อกันมานะคะ
เขาบอกต่อกัน
อ่าค่ะ
หาความรู้ให้นะ
อ่า
คือพิธีกรรมสุดท้าย
นี่ อุ๊ยฟิลลี่พี่เขาเอาขนมมาให้ไปเร็ว นี่พี่มาทาเอาขนมมาให้ด้วย ไป อ๋อขอบคุณค่ะพี่มาทาก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ อุ้ยขอบคุณมากนี่เอายาฉีดยุงมาให้น้องด้วยขอบคุณค่ะ น่ารัก เดี๋ยวต่อไปก็จะจุดประทัดค่ะ
พี่ลี่เคยเห็นไหมอันนั้นน่ะเคยเห็นไหมมันดังป๊อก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 
มันมีแมวออกให้ที่หน้าหนู
พร้อมยัง
จริงเหรอ
ตั้มยังจำได้
ไหนโชว์ค่ะพี่เจี๊ยบ สี่หกเก้าเก้าสาม
เบอร์อะไรอะ
สามห้าศูนย์เก้าห้า ทุกงวดซื้อทุกงวด
ตาตาหมามีนะคะมีพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คน ก็จะจัดงานเชงเม้งขึ้นกันทุกปีนะคะ ตั้งแต่มามีตอนเด็กๆเนี่ยอยู่กรุงเทพ เราก็ต้องมาภูเก็ตทุกปีเลยเพื่อที่มาเชงเม้ง
แปดห้าสองห้าสามนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วนะคะ พิธีการ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับวันเชงเม้งค่ะ อ่ะบ๊ายบาย อ่ะ เสร็จแล้วค่ะแยกย้ายค่ะแยกย้าย จบเชงเม้งเราก็มาทานข้าวกันต่อค่ะโต๊ะยาวมากค่ะญาติเยอะมากนี่ นี่นะคะ หนูชื่ออะไรคะ มาชาอายุเท่าไหร่คะ แล้วอยู่โรงเรียนอะไรคะ อะไรนะ
ลาโฟ
ฮะ
ลาโฟ
อะไรอะลาโฟอ๋อลาโฟปารีไม่รู้จัก ลุงลุง โอ้ยอะไรนะอันนี้อะไรนะ ผักเมี่ยงเลยไปเลย ขออีกทีผักอะไรนะ
ผักเมี่ยง
ผักเมี่ยง มีเส้นมีแกงปู ผัดผักเมี่ยงผักอะไรนะ ผักเมี่ยงไก่ผัดเม็ดมะม่วงอันนี้อะไรอ่ะ
แกงคั่วหอยขม
แกงคั่วหอยขม นี่ปลาทรายทอดขมิ้นค่ะ สาหร่ายพวงองุ่นอ๋อ เฟลลี่เอาไหมลูก เฟลลี่ชิมดูไหมอ่ะ สาหร่ายพวงองุ่น ไม่ชอบเหรอ ยำสาหร่ายพวงองุ่นนะคะปลาทราย อันนี้อะไรเหลี่ยมต้อ
เหลี่ยมต้อ
เหลี่ยมต้ออันนี้อะไรล่ะนะ
ของน้อยหมู
เห็ดอะไร นี่ยำผักกูดของโปรดเราค่ะ ปลาหมึกไข่ย่าง อาหารเยอะมาก กินไม่ไหวแล้วเนี่ยเยอะมาก วันนี้ชื่ออะไรคะ
แตงกวา
แตงกวา อันนี้เป็นเมนู signature เขานะคะข้าวคั่วไม้หมอน เป็นข้าวผัดโบราณนะคะ อืม ค่ะ อ่ะเนี่ย โอ้สลัดกับข้าวมาเยอะมากกินไม่ไหวแล้ว กินไม่ไหวแต่อิ่มยังคะ ยาวหนาวอ่ะ ฟิลลี่มีเพื่อนเล่นแล้วค่ะ พี่มาจามาเล่นกับน้องตลอดเลยเนาะ อิ่มแล้วเหรอคะ มาจาอิ่มแล้วเหรอ อันนี้ยังไม่อิ่มเลยเนี่ย อันนี้ยังกินไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย
อะไรอีกอะอะไรอีกอะ
อ๋อเอาหอมเจียวจะเอาหอมเจียวเนี่ยแล้วจะชอบกินหอมเจียว
จริงเหรอ
อันนั้นกับข้าวเยอะและอันนั้นเด็ก